กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็ อยู่ห้านมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็เลิกงานมาแล้ว5 โมงปกติ กะมื้อนี้ก็มากับเพื่อนราตรีพี่น้องพุ่นแหละเพิ่นก็อยู่ในพุ่นแหละพี่น้องโดยพี่น้องตอนนี้ก็เอาตำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้ว โดยเนาะพี่น้อง
นี่เลย
นี่เลย
สบายดีเพื่อนราตรีพันเดสบายดีเลยจ้ะ
สบายดีเด้ อเอาพี่น้องตามมาเด้อกินน้ำกันเนาะ
มื้อนี้ก็ มากินตำให้มัน
มันยัง เจ็บคออยู่บ่เพิ่นนะ
เศร้าบ่ได้เจ็บคอมีแต่แบบไอ้หั้นนะ
ไอหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
พี่น้อง
อยู่บ่อนเฮ็ดเวียกก็เหงามีคนเว้านำ อีหลี
แถวนั้นก็มีอยู่ติ
มีกะเขาก็เว้านำคนอื่นเนาะ
บ่ลืมบ่
แม่น
ฮะ
กินดิ
กินโลดอยากะมานั่งเมืองพีแล้วล่ะ ไปเอาอันบ่วงมาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินตามน้ำกันเนาะ <laughs> แล้วคือบ่นั่งเมืองนั้น
บ่ได้
นั่งมื้อนั้นก็ได้
นั่งเมืองนี้ไปมันจังอันบ่เพราะว่ามือเบื้องนี่มันเป็นอันนั้นเด้เป็นได้วะ
ออกไปออกไป
บ่ไหลขนาดนั้น ซีมก่อนซีมก่อน
หอมหวดหวด
ใส่จังหมางนะ
หอมหวดหวดวะ
บอกว่าบ่เผ็ด แซ่บบ่
อืม ไปกำลังต้องการเผ็ดๆพอดี
ลายมือเลยว่าสิชวนกันมากินเนาะ แต่ก็
แม่น
บางทีก็ค่าเวียกแล้วก็แบบเลิกค่ำหน่อยหนึงพอดีแบบเผื่อมาเนาะก็เลยบ่ได้ ชวนแล้วค่าเวียก
อืม
กินเลย แซ่บบ่
บ่เผ็ด
หึ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่
นี่บ่เผ็ดบ่ล่ะ
ขีด
กินเบื้องเดียวกันเดี๋ยวนี้ เบื้องซ้ายบ่กินแม่นบ่ ซ้ายมือติ
มือ
แม่นบ่ มาเด้อพี่น้องกินนำกัน กินตำ
เป็นจั่งใดเฮ็ดเวียกมื้อนี้เมื่อยบ่
แซ่บๆเลย
ตำซั่ว
กะเมื่อยอยู่
กล้องมันคืองามบ่ อาบัดยามเที่ยงนะเพิ่นกินข้าวในหั้นเลยบ่หรือว่าออกมากินอยู่นอก
แม่น เอาไปกินอยู่นอกแล้วก็ บูชากินนำกันหลายๆคน
อืม
ไผก็ถือของกินไผของกินมันเด้ แล้วก็ มาอันปูสากินนำกันหั้นนะเปิดกินนำกัน
แบบว่า กินรวมกันแต่ว่าข้าวไผข้าวมัน
แม่น
เออ
กินลงไปของมัน
ส่วนหลายแถวโรงงานนี่เพิ่นสิออกมากินข้าวอยู่นอกเดะ
ไม่มีเลยเที่ยงอ่ะ
บ่มีบ่
บ่มีจะคนเงียบ
เคยไปเฮ็ดบ่ล่ะ
ขายเครื่องบ่ดีบ่หั้นจ้ะ
แม่
หึ
ไข่เครื่องคือต๊ดนะ
เจ้าของร้านนี่มากินนำพี่น้องลดราคาเลยเนาะ
เออทีนี้มันเกินกิน
เจ้าสิลดราคาให้อยู่บ่นี่ เฮาจ่ายบ่เต็มในเฮานี่เนาะ เว้าหยอกนะพี่น้อง
เอ้ย
หึ
ไผ่ จะเป็นไผ่ แมวว่าได้
ลืมบอกว่าบ่ให้ใส่หมักถั่วเนาะ เฮาบ่กิน
เอามา
เธอบอกเราก็ยังใส่ได้ เราว่าแนวมันบ่ใส่บ่ได้เรา
เนี่ยมัน บ่ใส่บ่แซ่บบ่
เอาบนน้ำ
ถามแปลกๆเรากะ
กินไปทุกเหรอค่ะเอาจบไปเบ็ด
ก็เผ็ดแบบสะใจอีหลีบัดนี้ สุดยอด
เนาะ
กำลังอยากเผ็ด
เก็บเก็บแมวต้องสีแห้งเด้เฮ้ย อันนั้นกล้องจนอันนั้น <laughs>
แซ่บบ่
แซ่บ
เพิ่นเป็นเอาได้สะ
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
มันจะอยู่น้ำอย่างเงี้ยใช้คลิปผู้เดียวอะ
อืม กะบ่ม่วนปานใดบ่ค่อยเห็นกัน <laughs> เพราะว่าหม้องเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่ไกลเนาะ ไกลกว่าหม้องเพิ่นเฮ็ดอยู่หม้องเก่าพี่น้องคือแบบ
ใกล้เตอะ
อยากไปหาก็เป็นไดวะ ไปตอนนั้นยังหลงทางเนาะเข้าสองสามแยกยังบ่เห็น <laughs> มันเป็นอันโรงงานใหม่แน่ อันแต่ว่าหม้องเก่านี่เพิ่นติดป้ายเอาคนหลายเด้อ หากบ่ได้เบิ่งคักเพิ่นให้เงินเดือนเท่าใดหั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาจอกก่อน
เอามาจะใช้ละตู้เย็นบ่
ได้ให้เอานี่ เย็นใส่อันนี้
อืม บริการดีเจ้าของห้าง
ใจดีพร้อม
ดีดีทุกวัน
บ่
เออ
ตำตีนไก่พี่น้องเนาะ
ตามชั่ว
บ่แม่นว่าอันนั้นเด้อเนาะซื้อตำแท้เนาะ ว่าแบบบ่สุภาพปานใด <laughs> ตำตีน
ตามคนที่ ขุน ทำไมนี่กินตำ
อืม ก็มีแต่ ตีนมัน
น้ำมันก็แซ่บ
มันบ่เผ็ดปานใด
บ่
จอประเภทบ่ละ
กินได้ไหม
อืมก็
อยากนำบ่อันนะ
ลูกเจ้าเลยนะ
สดน้ำได้เลยมื้อนี้
ไปเด็ก
อืม คักคักคัก
แซ่บ
จำบีว่า จำบีว่าจะเอาน้องมานำน้องไปอ้ายเพิ่นไปหับแล้วเอามาบังข่อยมัน
อืม
อืม
นี่นะ มันบางเนี่ยตัวนะ
เพิ่นไปหับอันไปหับแล้วก็มาป้าเป็นเฮือนแม่บ่หรือว่าเอามาเฮือนเลย
ไปเงินแม่ก่อน
อืมถามเมื่อพร้อมเพิ่นแล้วเนาะ
อืม นั่นนั่นนั่น เชื่อเชื่อ ไล่ไก่เป็นละบัดนี้ จะเฮ็ดของข่อยความเด้
แมวพี่น้องแมว
ยืนกับโต๊ะกล้องไปเลย
ซื้อเพิ่นจังได้นี่บ่
มองอีมอง
มองมอง
เจ้าอยู่มอได้ละ
บักมอง
หึ
เจ้าเห็นอยู่มอได้เออทำ
ไป
มหนึ่ง
พ่อได้ เจ้านะเจ้านั้น
ไป
ปหนึ่งบ่ หึ อยู่ปอะไร
ปสอง
ปหนึ่งที่สำ
มาทำนาลินเอง
เอา
เอ้าเธอก็ถามเจ้าเลยเนาะ
อยากบ่
เอามากิน
คือแอวตลอดเลย
อืม
มันบอกเลข
แบบพอดีเนาะบ่เผ็ดบ่หยังพี่น้อง
มันบอกเลข
บ่
อืม เด็กแมวมีบ่
แม่
อืมสิว่าบ่มี
อันเนี้ย
บ่เออขายให้มาขายได้บ่
ใครได้ เอ๊ะ
กินบ่ อืม ผู้ทางพี่ทางพี่
เผ็ดๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตก
หนูกินตำได้
เป็นหวัดซะดอกเนาะเป็นจั่งใดเพิ่นกินยาใส่อยู่บ่หรือบ่ได้กินเลย
บอกเขาไปกิน
สาวธรรมชาติบ่
แม่น ยาเขายังเป็น
วังเศร้าๆเนี้ยไปกวดดู
ไปเฮ็ดเวียกก็เหงาๆหน่อยนึงเพิ่นว่าพี่น้อง
มันเป็นบา
แม่นบ่มีคนเว้านำ
เพราะว่าเรายังบ่ลืมไผเนาะ
แม่นแหละ
ก็ยังบ่ฮอดเดือนพี่น้อง
ไปยังบ่ได้ดน
ก็อดไปหั่นแหละเนาะแบบจักหน่อยก็มีเองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
บางคนแนมเบิ่งหน้าสิยิ้มก็บ่ยิ้มเห็นหน้าบูด
บ่ ซื่อๆอยู่
อืม
ก็เอิ้นหยอกเพิ่นโลดเด้อเพิ่นผู้น่ะ
หน้าบูดแท้เพิ่นว่า
ผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
เธอกับผู้หญิงเธอกับผู้ชาย
เอาถ้าเพิ่นเป็นผู้ชายก็อ้ายคือหน้าบูด <laughs> ยิ้มใส่แน่สิเนาะพี่น้องเอ้ยอันเฮ็ดเวียกอยู่นำกันเด้ซะถ้าบ่เว้านำกันก็เหงาแล้วเนาะ บ่มีหมู่เว้า
บางคนเขาก็เว้านำอยู่ผู้เขาอันนั้นนะ
ผู้หญิงบ่
ผู้เขาเฮ็ดเวียกอยู่ใกล้
อ๋อ
มีผู้ชายหั้นแหล้วคนกัน อืม
มาอีกแล้ว ให้กินกินนี่
หนาก็เป็นตาแพงอยู่ได้
เนี่ย เพื่อนข่อยหนูหลาย เอาไปให้อันนั้นหนู
เอาไปหมอสัตว์เห็นหนูน่ะ เนี่ย เนี่ย
หนูหยัง
เห็นแหละ แล้วก็เห็นก็
อืม
<laughs> มันเดมือออกมาเด
มีแต่ตีนไก่
อืม
มาอีกแล้ว
มาพี่อ่ะ
อีเมล
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าว่าซื้อกุ้งมาจะเอาตำทะเลรส ทิศหนา
เจ้าบ่ได้ขาย
ทิศหนาทิศฮื้อเนี้ยขายตำทะเล
แม่ค้าน้อยพี่น้องผู้ของในบางกล้องคักแท้อะนะ
ฮะ
มองมองมอง
ออกไว้มองมอง
มา หัวหยัง
อืม
แปลมันกระทิ้งก็ได้เดี๋ยวมั้ง
เอา
สีเบิดเลยเอามากระทิน
ยังแห้งแล้วล่ะ
อย่าพึ่ง ยังแหนบ่เบิด <laughs> กล่องมันคือแดงแท้ กล่องแดง
เอามาเป็นกำเลย
มักโคดินหรือว่ามักกะทิน บ่ใส่ละบ่ใส่
เขาสกินในตาม
บ่
มันจะใช้เลยล่ะใช้จานจังอ่ะ
เผ็ด
มาดู
เดี๋ยวคือว่า
มักถั่วนะจักเป็นจั่งใดมากินแล้วเบิ่งข้อยสิลองกิน มันจางเนาะ
บ่เคยกิน เจ้านำไปสั่งตำหมักถั่วใส่
เบิ่งบ่ซะสิอยากกินคักเนาะ กินเป็นตาแซ่บเลยบัดนี้
ป้าโคตรเหนียว
อืมพัก
บีบให้ยังเนาะ
แซ่บๆพี่น้องสดน้ำก็ได้ เอาบ่เผ็ดเนาะ เอาเผ็ดนี้ไปนำบ่ทันเลย
เพชรอยู่ในหนึ่ง
พี่น้องปังปล่อย
พอดีตะเวนแดง
เริ่มมืดมาแล้ว
แบบถ้าอยู่อันนั้นนะ หม่องมีป่านี่มืดแล้วซ้ำนี่ แหนจีนก่อนเลย
มีป่ามีผี
หึ
มันไม่ได้ใช้เนาะ
คนไทย
เพื่อนเราแห้งไก่ป่าเพื่อนมีผี
คน มันสิบอกเลยอันนั้นมันสิบอก คนเราไปเที่ยวไทยเห็นผี
อ๋อ
ผีคนนั้นเนี่ย อัน เดินผ่านแล้วก็
กินไก่
เห็นไหม เดี๋ยว แล้วก็เล่นหน้ารถ เนยมาเลย
เพราะว่า ผ่าต้นเที่ยงตอน12 โมงเพิ่นอยากไปหาหมูก็ได้
บ่
อืม
เพิ่นอยู่โดนบ่ โดนบ่
1 โมงเฮ็ดเวียก
ไปหลินน้ำนี่แล้วเนาะเอาข้าวไปกินน้ำพี่น้องเนาะ มีหมูกินน้ำ สิตามแจ่วไปดอก เอาแจ่วไปกับข้าวเหนียวพอแล้ว
ใส่อีกบอกหุง
เพิ่นว่าให้ไปกินข้าว
ใส่บอกบักหุ่งอะใส่บอกบักหุ่ง
บ่ใส่กระยาละ อันเขาอยาก1 โมงเลิก5 โมงตรงบ่หรือว่า5 โมงครึ่ง
ลงเลย
ตรง อ
ตรง
5:00เลยนะ
โอเค ว่างๆพี่น้องสิไปหลิ้นนำเพิ่นอยู่เนาะ ก็
เส้นหมี่
ตอนพักมาแบบ อยู่นอกบ่มีไผเว้านำเขาไปนั่งลิ้นอยู่ใน
คือว่าเนาะแบบถ้าบางทีแบบถ้าเพิ่นสิถ่ายคลิปอิหยังก็บ่มีหมู่เว้าหั้นแหละเนาะ อยู่ผู้เดียวพี่น้องก็ยังบ่ลืมไผ ถ้าว่าลืมกันไปโดนๆก็โอเคอยู่ดอกเฮ็ดไปโดนๆเนาะ
คารุน
สดบ่
เขาเว้าหยังก็บ่ได้ฮู้เรื่องนำเขาเพราะว่าบ่ฮู้เด้อจ้ะ นั่งกินข้าวซื่อๆเงียบเลย
ซื่อๆ
พี่น้องเอ้ยมีแต่คนอื่นเว้า
เหงาเป็นเหงาติ มันก็หลิ้นไปผู้เดียวเนาะ
อืม
แซ่บบ่
อืม อย่านำนี่ก็เฮ้ย
เห็นบ่
เนย
เอ้ยแปะมาแม่แปะ
พากันถ่ายคลิป เอ้า
น่ะแจ้งบ่บัดนี้แห่งไตไผ
เฮ็ดคืออยู่เพื่อนนี่เนาะ
ก็คือหั่นแหละ กินบ่ เบิดแล้วเอิ้นกะ
เอื้อนมาเผื่อหยัง
เพื่อกิน
แบบ เจ้าเบิ่งแบบเฮาเขากล่องนะ
เข้าคลิปนำนะแม่
เดี๋ยวว่าไล่สดสิดอก
เจ้าเขาเกาะเฮาเขากล่องนำนะ
บ่ หึ
จะเบิ่งดาวโคตรเขา
ข้าวบ่
นี่
อืม
อืมครับ
ค่อยๆล้าง แซ่บ
แซ่บมาก
สดน้ำก่อนบัดหนึ่ง
กินให้มันเบิดเด้อกินบ่ถ้ากินบ่เบิดบ่รุดให้ถ้ากินเบิด รุด
โอ้ย
มา
กินเบิดนี่ ถ้ามันบ่เบิดแล้วมันบ่รุดให้เด้อ
<laughs>
มาอีกแล้ว
อิ่มพี่น้องบัดนี้เนาะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยตอนหิวๆเลยจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็โซสิกินผักอิ่มข้าวแล้วมาแมลง <laughs> เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปก่อนบัดนี้
สดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
สดน้ำแซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาแวะกินตำนำกันพี่น้องเนาะ 2-3 มื้อเห็นกันพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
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 ไปจะต้องให้เอื้อยด้วย ตัวดำตัวมีซองปุ่มค่ะเด้ออยู่ลุ่มแม่นแม่น
ก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิพากันเมื่อแล้วบัดนี้ แยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน โดยพี่น้องขอลาไปก่อนนะสบายดี โดยพี่น้องทางน้องแหลกก็สิขอลาเมื่อก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณเด้อทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี